Shaking, drinking all this coffee. This last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you.
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้นะคะเราก็อยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะคะเราจะมาเล่นด่านที่ชื่อว่า ไม่รู้เหมือนกันค่ะ Brookhaven เหรอ อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวคนนี้เวล99
โอ้
เนี่ย คนนี้เวล 99
แม่เปิดเสียงดังมากทุกคน เราจะมาเล่นกันนะคะอ่ะเริ่มเลย
เนี่ยตอนนี้กำลังจะสู้กันไปเป็นเทพแล้ว
อ้าว
ตอนต่อไปมันยัง อัปเดตเนี่ย
ต่อไปจะถ่ายคลิปอยู่ ก็เข้าเกมมาแต่งตัวไปแล้ว นี่ ผมมีชิงช้าด้วยทุกคน ดูเขาตีลังกาโอ้เราจะกระตีลังกาเลยโอ้ยหัวโอ้ กระเด็นมาติดสระว่ายน้ำเลยทุกคน เราจะลองเล่นสระว่ายน้ำกันนะคะ ปี๊บ หัวคว่ำเลย ไม่เป็นไร มีอาชีพด้วยไป โอ้ เฮ้ย เราสามารถเอารถได้ด้วยทุกคน เดี๋ยวเราขับรถกันดีกว่าค่ะทุกคน เอ้ย ผมขับรถไม่เป็น อ้าวเป็นสีรถไม่ได้แล้วเนี่ยจะเสียตังค์หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีตังค์ซะด้วยค่ะ ตอนนี้แม่หนูกำลังดูถังซานนะดูจบไปแล้วแต่ว่าแม่อยากดูอีกก็เลยดูอีกรอบนึง เสียงดังหน่อยนะคะหนูจะได้พูดเสียงดังด้วย เอ๊ะ เฮ้ยป้านี้สวยมากเลยอะ หนู บ้านเป็นสวยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมีการดู พอไว้เก็บเนี่ย กดตรงไหนอ่ะ นี่ไหมเฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ มาดูเขาตรงไหน ตรงนี้ดีกว่าหนูชอบตรงนี้นะ มางั้นหนูเล่นป้ากันนะคะ เอ๊ะเอาป้านอะไรดีอ่ะ
คัมภีร์เสียนเทียน
อ๋อ
เป็นคัมภีร์ที่บันทึกวิชาขั้นสูงของสำนักถัง
ว้าว โอ้ยใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยอ่ะ กดตรงนี้เหรอ
ใครนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะต้องกดอะไร เอาที่ไหนอะนะ ว้าวบ้านแบบว่า ปิดประตู หนูอยากให้ปิดประตูอะค่ะทุกคนปิดยังไงไม่เป็นไร เอ๊ะเก้าอี้มีด้วยอะสวยมากเลยอะ
ท่านปู่ถังหลัน
คนภายนอกจะรู้ว่าหอต่างหากมีการป้องกันแน่นหนาที่ชั้นหนึ่งและชั้นสองแต่ไม่รู้ว่าชั้นสามที่เป็นหัวใจสำคัญ มีตาแก่อย่างข้าคอยดูแลด้วยตัวเองมาหลายสิบปีแล้ว
ถังซานรับผิดและยินดีที่จะถูกลงโทษ
เออ
ยอมไปจากสำนักอย่างนั้นเหรอ
กดหน่อยอะ
ตอนที่ถังซานอยู่เป็นทารกได้สำนักชุดเลี้ยงตั้งแต่วันนั้นข้าก็เป็นส่วนหนึ่งของสำนักถัง
เออ
ไม่คิดแปรเปลี่ยน
กดนะคะ
ตราบชั่วชีวิต
นี่ อันนั่งไงนั่งได้ด้วย เสียงค่อนข้างจะดังหน่อยนี่
ถังซาน
นะ
รู้ใช่ไหมว่าทำไมข้าถึงช่วยเจ้า
ท่านปู่ใจดีมีเมตตา
ผิดแล้วข้าช่วยเจ้าก็เพื่อสำนักถัง คราที่สำนักถังยังอยู่ในยุครุ่งเรือง
เอ๊ะ มันคืออะไรอ่ะ
ทั่วทั้งใต้ล่าไม่มีใครกล้าก่อกรแต่ทว่าเมื่อสำนักถัง
อ้าวตัวอย่างตอนที่ 166นี่
เอ๊ะ
โด่งดังก็เริ่ม
โหมีการตกขึ้นของ
ไม่รู้ไม่รู้
จาก
ว้าสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ศิษย์สำนักนอกมาเรียนวิชา
อุ้ย
ตัวอย่างที่ตอน 166 เรื่องอะไรไม่รู้ไม่รู้
ขั้นสูงศิษย์สำนักในเองก็คุณสมบัติไม่พอ กฎระเบียบคร่ำครึทำให้วิชา
มีอะไรอ่ะ
ต้องสาบสูญหากยังเป็นเช่น
ว้า
เอา
นี้ไม่แน่ว่า
ว
แล้ว
สำนักถังอาจถึงจุดจบสลาย
เฮ้ย เกมนี้ไฟไหม้ได้ด้วยเหรอใช่ค่ะเมื่อกี้ตอนที่ยังไม่ได้เริ่มนะคะ
มีเพียงผู้แข็งแกร่งด้วย กฎเกณฑ์เท่านั้นที่จะนำพาสำนักถังให้รุ่งเรืองได้
หนูโดนไฟไหม้ไปแล้ว ใครก็ไม่รู้มาขโมยตังค์หนู
วันนี้ณหอต่างหลังนี้ถือว่าเจ้ากับข้ามิได้พบกัน
แป๊บนึงนะทุกคน เอานี้ขึ้นก่อน เอาออก
ถังซาน ไม่ว่าอนาคตของสำนักถังจะล่มสลายหรือว่ารุ่งเรืองเจ้าจะลองสักหน่อย
เอ๊ะ
หาย
อ๋อมีของกินด้วยอันนี้อะไร
ฟื้นฟูสำนักถัง
เฮ้ย ถูบ้าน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 บ้าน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  เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะทุกคนไหนกดดิ อ๋อ เนี่ยโอ้ปิดตรงนี้อ่ะเนี่ย
ปกป้องยากเดินทางในมือขวาต้อง
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อล้างมือ
แข็งไว้นะ
มันเป็นกระจกเหรอน่าจะเป็นกระจกนะคะ โอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ยโอ๊ย หนังสือตกค่ะไม่เอานะ ไหนขึ้นไปชั้นบนสิปิดตรงนี้สิอ๋อปิด นี่เราเล่นไฟแล้วเนี่ย โอ้เห็นวิวหมดเลยนะเนี่ย ห้องนอน ห้องนอนสวยเหมือนกันนะเนี่ยคะ หนูชอบมากเลยอ่ะ ไปตรงอื่น โอ้ตรงนี้ก็มีห้องนอน แต่ว่าหนูไม่ได้ใช้สิ หนูก็แค่อยู่แค่คนเดียวเลยนะเนี่ย โอ้ ในตู้เซฟตอนที่หนูเล่นนะคะมีคนมาปล้นตู้เซฟอยู่ด้วย <laughs> แต่ไม่เป็นไรมันสามารถกลับมาใหม่ได้ด้วยทุกคนไม่จะเชื่อ นี่คือรอบบ้านแล้วนะ ไอ้ถูกบอกให้หนูแต่งตัวนั้นทุกคนเห็นหน้านี้ไหม กดตรงนี้นะนี่
เสี่ยวอู เจ้าจริงๆด้วย
พี่ ข้าเอง
ข้า ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
ไม่ได้ฝัน พ่อกลับมาแล้วเพราะข้าไม่ดีเองทำให้พี่เป็นห่วง
ข้าต่างหากที่ไม่ดี ที่ความสามารถไม่พอจะปกป้องเจ้า
เอ๊ะ
ไม่ พี่ไม่ผิด
โอ้ยฉากซึ้ง ทุกคนเราไปสำรวจรอบเมืองกันดีกว่านะ เอ๊ะน้องคนนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
อยู่ที่ตรงนี้ก่อนดีไหม
น่ารักสวยเหมือนกันนะ เอ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะ ห้องเพื่อน ห้องเพื่อน
เราไม่ต้อง
น้ำจะเปิดไฟ
หาวิญญาณเสียพวกนี้ได้ ที่วิญญาณให้ที่อื่นนะ แต่จะทำให้ปีศาจที่อยู่ หาแมงมุมที่อยู่บนหลังข้าควบคุมมันไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นจะต้องควบคุมให้ได้ แล้วเก็บมันเข้าไปซะแต่อยู่แบบนี้ไม่ได้หรอก
จริง
แล้วก็เป็นตัวประหลาดอยู่แล้ว
เอ๊ะ เอาจริงๆ เฮ้ย เฮ้ยจริงด้วยลองกดไป กินได้ไหมคะ นี่ ติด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  โอ้เสียงแบบว่าสยองขวัญมากเลยทุกคน อะไรอ่ะ โอ้ยทุกคนมีใครรู้นะคะว่าที่นี่ พลีสตำรวจ กินนมไปด้วยหิวด้วย ว้าวที่นี่แบบสุดยอดเลยทุกคน
ให้ดูนี่
ว้าว โอ้ ที่ด้วย เอ๊ะติดอะไรนะ โอ้ที่นี่ธนาคาร เอ๊ะ
ร่างกายยังฟื้นไม่เต็มที่ ทำไงดีอะ รู้แล้ว ข้าจะใช้อาวุธลับข้าเป็นงูปีศาจหน้าคน แมงมุมพวกนี้ตัวเล็กยังโตไม่เต็มที่ ข้าอาจพลิกสถานการณ์ได้ อาจใช้อาวุธนี้ได้อย่างเหมาะสม
เอ๊ะ
เจ้าเอาอันนี้ไป
พี่ใช้เธอก็ดูแลตัวเองได้
เจ้ายังจำที่ข้าพูดได้หรือเปล่า
เอ๊ะทุกคน ไหนละเปิดนะเราจะลองมาเปิดตรงนี้ดูนะ
น้อยลุยกันเลยดีกว่า
ทำไมเนี่ย
เราเป็นปุก นี่เราเป็นโจรหรือเปล่าทุกคน โอ้ เราลองเข้าไปอีกทีไหมทุกคน คน เราคิดเรามาลองเผาที่นี่กันไหม มันฟังดูแบบว่าโหดร้าย ป้า
อาวุธนี่สุดยอดไปเลย จริงด้วย
จะมาเริ่มกันเลยนะ
พวกนี้ได้ตั้งเยอะ
พี่ซานของชิ้นนี้ขายให้ข้าได้ไหม
ขายเหรอ
ข้าเป็นวิญญาจารย์สายช่วยเหลือข้าไม่อาจปกป้องตัวเองข้าเกิน
ข้าไม่ จะทำให้ใหม่
แบบนี้มันจะดีหรือเปล่านะ
ดูสิ ถ้าหากเจ้าเต็มใจแล้วก็
ไปกันเลย ไปดีกว่าแล้วมีคนมาจับ
โอ้น่าข้าคิดอยู่แล้ว กลับไปข้าจะทำให้พวกเจ้า เจ้าเห็นพวกนี้รวยๆทั้งนั้นอาวุธลับของเจ้าทำง่ายแค่ไหนคนที่เงินก็อาจจะคิดอาจารย์ป้าพูดถูกต้องเดี๋ยวซานเราไม่เจ้าขาดทุนหรอก เอาละเราอยู่นี่นานไม่ได้รีบกลับโรงเรียนกัน เริ่มเดินไปคุย รอเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
จะไปอ่ะ
หากว่ายังดูไม่จุใจรีบสแกน QR code
เอาล่ะตอนนี้ก็เราก็เรียบร้อยแล้วนะ แม้เราจะไม่ได้ทำบ่อย ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้นี่โรงเรียนเหรอเนี่ยทุกคนมาดูดิ นี่ อะไรอะ
ผู้เจ้านั้นพวกเจ้าไม่ได้ ขอให้พวกเขาเจ้ากัน เคยว่าถ้าเจอลิงยักษ์ให้ก็คงเรียกกันได้เช่นกัน ผู้ที่แม้ครั้งหนึ่งเจ้ามหาลาวายักษ์คงปรากฏตัวรอบ แต่เป็นเรื่อง เพราะว่า ถุงมือของเรา มันคืออะไร เหมือนบัวคำรามที่ทำให้ลิงยักษ์เกรงกลัวบ้างข้าก็ไม่รู้เหมือนกันถือว่าผู้ที่ผีตกเป็นเหยื่ออสรพิษตัว ผู้ผีมาโมกแพ้ หรือว่าหูผีข้าจะแนะนำให้รู้จักผู้ผีเป็นผู้ที่เคยร่วมงานกับข้าที่
เฮ้ย
กันเป็นอาจารย์ของฟาร์ม
hospital เหรอ โรงพยาบาล
เรื่อง การแต่
นี่คือโรงพยาบาล
โอ้ ไม่ใช่
เอา สกูตบอลไปด้วยทำไมเนี่ยโอ้ my god เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อเอ็กซเรย์ อ๋อก็ยังอยู่ดีนึกว่าตาย เฮ้ย อยู่ดีปลอดภัย โอ้เล่นแบบนี้ก็น่าจะเล่นอย่างสนุกเลยนะเนี่ย มาฉีดยา ไปด้วย เอ้ยเดี๋ยวเห็นอะไรบางอย่าง ตกใจไหม โอ้ เด็กเยอะมากอะ
เจ้าเดินอยู่บนเส้นทางใหม่แล้ว
ไม่จะไม่เลี้ยง หนูก็แค่จะดูเฉยๆนะ
แล้วเจ้าล่ะ ความทรงจำในอดีต
เราจะมีวันเลี้ยง
รวมถึงตัวเจ้า มันเป็นความทรงจำของข้าเองนั่นเหรอ
นี่คืออะไรอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ทุกความทรงจำอยู่ในรอบคลื่นของชีวิตที่ยาวนาน สุดยอด ดินแดนกลางเมืองอย่างดีที่สุด
โม
ถ้ามีโอกาสจะได้กลับไปไหม
เอ้ย
เจ้าได้ตัดสินใจไปแล้วใช่หรือเปล่า ถ้าเจ้าลืมข้าไม่ได้
นี่ที่นอนเลย แมวอ่ะ
แล้วก็นำความปรารถนาของเราไปด้วย
อยากทำ อาชีพ
เดินบนเส้นทางของเจ้า
เกมนี้ทำอาชีพได้นะ
แบบปลดปล่อยบนผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่นี้
เอ๊ะนี่อะไรเนี่ยขึ้นไปข้างบนดีกว่าว่ายอะไรเนี่ย
ความปรารถนาของเรางั้นเหรอ
นี่ก็ไม่รู้
ใช่แล้ว
นี่อะไร
เส้นทางของตัวเราเอง ข้าจะสร้างสำนักถัง ที่เป็นของข้าบนแผ่นดินนี้
ลาลาลา ลาลา
ครั้งนี้ถือว่าโชคเข้า
ลาลา
นึกไม่ถึงว่าพอได้เจอกับลิงยักษ์แล้วจะกลับมาแข็งแกร่ง
ลาลา โอ้ย อะไรอ่ะร้านเกม
เดี๋ยวเจ้า วัวอสรพิษที่จะพูดถึงน่ะ หมายความว่าอย่างไร วัวอสรพิษมรกตเป็นสัตว์วิญญาณในป่าสิงโตที่แข็งแกร่งกว่าเจ้ามหาวานรยักษ์
แข็งแกร่งกว่ามหาวานรยักษ์งั้นเหรอ
ถ้าบอกว่ามหาวานรยักษ์เป็นราชาแห่งป่าสิงโตแล้วก็วัวอสรพิษมรกตก็เป็นจักรพรรดิแห่งป่าสิงโตนั่นแหละ
เออ
ข้าเคยบังเอิญได้ยินราชทินานามพรหมยุทธ์ท่านหนึ่งเอ่ยถึง ราชทินานามท่านนั้นเคยเดินทางเข้าไปยังใจกลางป่าสิงโต
เออ
ที่นั่นมีทะเลสาบที่งดงามดุจดั่งแดนสวรรค์
ฉันย้ำผม
ทะเลสาบเหรอ
ถูกต้อง ใจกลางป่าสิงโตไม่ใช่ผืนป่าแต่ทว่าเป็นทะเลสาบที่งดงาม ราชทินานามท่านนั้นมั่นใจในฝีมือก็เลยเดินทางเข้าไปในป่าลึกตามหามหาวานรยักษ์เพื่อประลองฝีมือกับมันสักครั้ง ในที่สุดเขาก็ตามหามหาวานรยักษ์พบจนได้ แต่ทว่าท้ายที่สุดเขาก็ไม่ได้ประลองฝีมือกับเจ้ามหาวานรยักษ์
มันเป็นเพราะว่าวัวสรพิษนั่นเหรอ
ถูกต้อง ตอนราชทินานามพรหมยุทธ์ไปถึงใจกลางป่าสิงโต
อะไร นี่นั่นนะ
ท่านได้เจอกับเจ้ามหาวานรยักษ์ดื่มน้ำอยู่ริมทะเลสาบพอดี
เอาล่ะ
และขณะที่เตรียมจะประลองฝีมือกับมหาวานรยักษ์ตัวนั้น
ทุกคน รอแป๊บนึงนะ
จู่ๆน้ำในทะเลสาบก็
เออ อะไรเออแก
ทันใดนั้น
เออ
ก็มีหัววัวขนาดใหญ่
โห ผมเรานี่แบบว่าปังหน้าเหมือนนี่ว่ะ
โผล่ขึ้นมาจากทะเลสาบ
ตรงเนี้ย ทรงนี่ก็เยอะเหมือนกันเนี่ย
แรงดันที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันทำให้ราชทินานามท่านนั้นไม่อาจขยับตัวได้ หัววัวยังคงยกสูงขึ้นเรื่อยๆในที่สุดสัตว์ขนาดมหึมา
ว้าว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 
หัวเป็นวัวตัวเป็นงูก็ปรากฏอยู่ในทะเลสาบ
ว้าว ว้าวว้าวว้าว ใส่แว่น
และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นเจ้าสัตว์มหึมาหัวเป็นวัวตัวเป็นงูนั่น สามารถพูดภาษามนุษย์ได้
เจ้ามนุษย์น้อย ว่าเจ้าจะฝึกฝนได้ขนาดนี้ไม่ง่ายจงรีบออกไปจากที่นี่ซะ
สัตว์ขนาดมหึมานั่นก็คือวัวอสรพิษมรกตพวกท่านรู้ไหมตอนเจ้าวัวอสรพิษโผล่ขึ้นมาเจ้าลิงยักษ์มีปฏิกิริยา
อะไร
มันเป็นยังไง
เจ้าลิงยักษ์ยักษ์สภาพมันเหมือนถูกลงโทษไม่ดี
อืม
โอ้
ดูเหมือนว่าครั้งนี้พวกเจ้าจะโชคดีจริง
จะว่าไป ครั้งนี้ต้องขอบคุณถังซานจริง
แมวอะ เฮ้ยคนเฮ้ยเขามีแบบปีกด้วยอะ ไหนดูดิ โอ้ นั่นคือปีกเราโอ้เสียวว่ะเสียวว่ะ ทุกคนเราต้องย้อมสีแล้วย้อมสีดีกว่า
ถ้าดูข้อมูลนักเรียนพวกนั้นอย่างละเอียดแล้วติดวิญญาณหรือสายอาถรรพ์รอบนี้ได้วงแหวนมา
ทุกคน ฟรี
ทำจนข้างในไว้นี้เลย
ใครดูอะไรเนี่ย
แฝง
อะไร
ความสามารถ
ปะ
มีของนาง
หนูกำลังถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
เจ้า
ถ่ายคลิปอยู่เลย
ครั้งนี้นับว่าโชคดีเจ้าเด็กเอ้าซือขานั่นได้วงแหวนวิญญาณอสรพิษหอนไก่หางหงพันปี
ฉัน
อสรพิษหอนไก่หางหงนิสัยเป็นมิตรและความเมตตา
มีทรงผมสวยแล้วเว้ยอะไรวะอ้อตกใจ
ยกมือร่วมไว้เหนือชั้นของวงแหวนวิญญาณ
น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
สภาพ
ชอบเหมือนกันนะคะแบบเนี้ย
ที่แฝงมากับวงแหวนของอาถรรพ์หอนไก่
เข้ามาในนี้โอ้ล้างเดิน
เจ้าพูดถูกต้องแล้วดินแดนยุทธของเอ้าซือขา
นะ
ทำแค่บอดรูปร่างคล้าย
อะไรอ่ะ
เขาคิดแค่
เอ้ย
ก็จะบินได้เร็วเหมือนอสรพิษหงอนไก่นาน1 นาที
ว่า
สรพิษหอนไก่นาน1 นาที
เอ้ย
แต่สถานแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน
คนเต้นนะ
ในที่ก็พบนาโรงเรียนสวยเท่และเป็นสัตว์ประหลาด เสียดายที่คนนี้เป็นรุ่นสุดท้ายและก็โชคดีที่ได้เจ้ามาช่วย
เอาละค่ะทุกคน
แรงร่วมแรงกันสร้างคำสอนให้ศิษย์ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ภายใน 10 ปี วงการวิญญาจารย์จะต้องสั่นสะเทือนเพราะชื่อ
ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
และที่ข้ายังอยู่ที่นี่ก็เพราะตีซาน